สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษใกล้ชิดธรรมชาติครับ ในวันนี้นะครับผมจะพามารู้จักไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นไม้ดอกนะครับ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะครับ ไม้ชนิดนี้นะครับ นอกจากที่จะมีกลิ่นที่หอมแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยครับ ไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าสารภี มีประโยชน์และมีสรรพคุณอย่างไรบ้าง เชิญรับฟังได้เลยครับ สารภี เป็นไม้ดอกยืนต้น พบในประเทศไทย ลาว เวียดนาม และกัมพูชา เป็นพันไม้พระราชทานเพื่อปลูกเป็นมงคลจังหวัดพะเยา สารภียังมีชื่อพื้นเมืองอื่น เช่น ทรพี สร้อยพี สารปี เป็นต้น ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ยืนต้น สูง สิบถึงสิบห้า เมตร ไม่ผลัดใบ เรือนยอด เป็นพุ่มทึบ ใบ เป็นใบเดี่ยวเรียงตรงข้าม รูปไข่ กลับแกมขอบขนาน เส้นแขนงใบไม่ชัดเจน แต่เส้นใบย่อยแบบร่างแหเห็นชัดทั้งสองข้าง เนื้อไม้มีสีน้ำตาลแกมแดง ใบสีเขียว หนา แข็งเป็นมัน มียางขาว เปลือกสีเทาดำ แตกล่อนเป็นสะเก็ดตลอดลำต้น ดอก สีขาวอมเหลือง ออกดอกเป็นกระจุกตามกิ่ง สีขาว กลิ่นหอม ร่วงง่าย มีเกสรเพศผู้สีเหลือง ผลรูปกระสวย ยาวประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร เมื่อสุก มีสีเหลือง มีเนื้อสีเหลือง หรือสีแสดหุ้มเมล็ด รับประทานได้ ออกดอกช่วงมกราคม ถึงมีนาคม เป็นผลช่วงกุมภาพันธ์ ถึงเมษายน การปลูกเลี้ยง สารภีชอบสภาพดินร่วนซุย ความชื้นพอเหมาะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ประโยชน์ของสารภี หนึ่ง ผลสารภีมีรสหวาน ใช้รับประทานเป็นผลไม้ และยังเป็นอาหารของนกได้อีกด้วย สอง นอกจากจะใช้ผลรับประทานเป็นผลไม้แล้ว ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ เช่น ทำน้ำผลไม้ ทำไวน์ ทำแยม เป็นต้น สาม ดอกตูมของสารภีใช้สกัดทำสีย้อมผ้าได้ โดยจะให้สีแดง สี่ ต้นสารภีมีเรือนยอดเป็นทรงพุ่มทึบ ใช้ปลูกเพื่อให้ร่มเงาและบังลมได้ อีกทั้งยังมีดอกและพุ่มใบที่สวยงาม จึงใช้ปลูกเป็นไม้ประดับได้อีกด้วย ห้า คนไทยโบราณเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นสารภีไว้ประจำบ้าน จะส่งผลให้มีอายุยืนยาว เหมือนเช่นต้นสารภี เพื่อความเป็นสิริมงคล ผู้ปลูกควรปลูกในวันเสาร์ โบราณเชื่อว่าการปลูกไม้เอาคุณให้ปลูกในวันเสาร์ และควรปลูกในทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อช่วยป้องกันเสนียดจันไร ถ้าจะให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ผู้ปลูกควรเป็นสุภาพสตรี เนื่องจากสารภีเป็นชื่อที่เหมาะสำหรับสตรี หก ดอกแห้ง ใช้ทำเป็นน้ำหอม โดยเพิ่มดอกคำฝอย ส้มปล่อยเผา นำมาแช่ในน้ำ จะได้น้ำหอมสำหรับไว้ใช้เป็นน้ำสรงพระในเทศกาลสงกรานต์ เจ็ด ดอกสดสามารถนำมาใช้สกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย ซึ่งนำไปใช้ในการแต่งกลิ่นเครื่องสำอาง แปด เนื้อไม้สารภีมีความแข็งแรงและค่อนข้างทนทาน สามารถนำมาใช้สร้างเป็นที่อยู่อาศัยได้ เช่น การทำเสา ฝา รอด ตรง กระดานพื้น รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ สรรพคุณทางยาของสารภี หนึ่ง ดอกและผลสุก มีรสหอมเย็น ผลมีรสหวาน ช่วยบำรุงหัวใจ สอง ผลสุก ใช้รับประทาน ช่วยขยายหลอดเลือด สาม เกสร ช่วยทำให้ชื่นใจ สี่ ดอก ช่วยบำรุงเส้นประสาท ห้า ดอก ใช้เป็นยาชูกำลัง บำรุงกำลัง หก ดอก ช่วยทำให้เจริญอาหาร เจ็ด ดอก ช่วยรักษาธาตุไม่ปกติ แปด ดอก ช่วยแก้โลหิตพิการ เก้า เกสร มีรสหอมเย็น ใช้เป็นยาแก้ไข้ สิบ ดอก ช่วยแก้ไข้มีพิษร้อน สิบเอ็ด ดอก ช่วยแก้ลมวิงเวียน มีอาการหน้ามืดตาลาย สิบสอง ดอก มีฤทธิ์ขับลม สิบสาม ใบ ช่วยขับปัสสาวะ สิบสี่ ยาง ยางไม้ของต้นสารภี นำมาใช้แก้อาการแพ้คันจากพิษของต้นหมามุ้ย หรือจากน้ำลายของหอยบางชนิด สิบห้า ดอก ใช้เป็นยาฝาดสมาน สิบหก ใบ ช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อ สิบเจ็ด เกสร ช่วยบำรุงครรภ์รักษา สิบแปด ดอก ใช้ผสมในยาหอม ช่วยแก้อาการร้อนใน แก้ลม วิงเวียน แก้โลหิตพิการ โลหิตเป็นพิษ ช่วยทำให้เจริญอาหาร บำรุงหัวใจ บำรุงเส้นประสาท ชูกำลัง และช่วยแก้ไข้มีพิษร้อน สิบเก้า ดอกสารภีจัดอยู่ในตำรับยาพิกัดเกสรทั้งห้า ดอกสารภี ดอกพิกุล ดอกมะลิ ดอกบุญนาค เกสรบัวหลวง ตำรับยาพิกัดเกสรทั้งเจ็ด เพิ่มดอกกระดังงา ดอกจำปา และในตำรับยาพิกัดเกสรทั้งเก้า เพิ่มดอกลำดวน และดอกลำเจียก ซึ่งเป็นตำรับยาที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ บำรุงดวงจิตให้ชุ่มชื่น ทำให้ชื่นใจ แก้ลมกองละเอียด แก้อาการหน้ามืดตาลาย วิงเวียนศีรษะ แก้โรคตา แก้ไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำ และช่วยบำรุงครรภ์ของสตรี และนี่ก็คือประโยชน์ดีๆจากพืชที่มีชื่อว่าสารภีนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็จะรู้จักในฐานะที่เป็นไม้ประดับ แล้วก็เป็นไม้ดอกที่ให้ความหอมครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ รวมไปถึงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์ หรือสามารถที่จะเข้าไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราได้ ที่ช่องทางของ Lazada ครับ ตามลิงก์ที่มีอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้ ขอทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ